ตำรวจสกัดจับกลุ่มเด็กแว้นซิ่ง แข่งรถบนถนนวิภาวดีรังสิตได้กว่า หกสิบ คัน ตำรวจศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต กองบังคับการตำรวจจราจร ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า หกสิบ นาย ตั้งจุดสกัดจับกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่มีพฤติกรรมแข่งขันกันบนถนนวิภาวดีรังสิต หลังได้รับเบาะแสจากสื่อสังคมออนไลน์ว่า จะมีกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์จำนวนมาก ชักชวนกันออกมาดูไฟที่ตกแต่งตามท้องถนน โดยเฉพาะถนนราชดำเนิน และจากเบาะแสที่ได้รับยังพบว่ามีบางส่วนนัดรวมตัวกันบนถนนวิภาวดีรังสิต จึงจัดกำลังตำรวจในสังกัดเฝ้าระวังตามจุดต่างๆ จนกระทั่งพบกลุ่มรถจักรยานยนต์ มีพฤติกรรมขับขี่แข่งขันกันบนท้องถนนโดยใช้ทางหลัก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงปิดถนนวิภาวดีรังสิตจนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดเอาไว้ได้กว่า หกสิบ คัน พันตำรวจตรีผู้ชงเมาทุ่ง สารวัตรงานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต ทางพิเศษ กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจร ให้ข้อมูลว่า ผลการดำเนินการสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดทั้งหมด หกสิบแปด คัน ในจำนวนนี้ ยี่สิบสอง คันมีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำความผิดข้อหาพยายามแข่งรถในทาง และขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย มีทั้งเยาวชนและผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ซึ่งกลุ่มนี้จะถูกนำตัวส่งศาลในเช้าวันนี้ เพื่อให้ศาลพิจารณาคดี ส่วนอีกจำนวน สี่สิบหก คัน ตำรวจได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามพรบจราจรทางบก เช่น ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ปรับแต่งสภาพรถ ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มของกองเชียร์ที่ไม่ได้เป็นผู้ขับขี่แข่งขันในทาง